สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะกินข้าวเที่ยงค่ะ
กินข้าวเที่ยงเอาเมนูอย่างมาวันนี้
อันหมักม่วงไข่ แก้วปลาทู
ค่ะ มีแต่เมนูแซ่บๆเนาะ
จ้า
ดอกกระเจียวก็บ่ต้องล้างเนาะธรรมชาติ
นี่
มันแก้วนะคะ เทนะยาย
มันแก้วเนาะ
ข้าวก็มาเป็นติ๊บ <laughs> อีแม่มาเป็นติ๊บเขาก็มาเป็นติ๊บ
มะม่วงก็เอามาสวนนึง
แกงหน่อไม้
คุณพ่อคือเมื่อยแท้มื้อนี้
อย่างมันหลายนักเอดีนะแต่ละคน
ขวดน้ำขวดบางไงเบิ่งสิกับกูนี่
จนสิบ่ให้นัก
เออโอ้ขึ้นนักใส่กระเป๋านี่
จ้าจ้า
ได้หลายบ่ยายเจ้า
แต่เบิ่งเราดู
ดอกกระเจียว
ดอกกระเจียว
ได้ดอกกระเจียว
แล้วก็ข่อยมานั่งแม่มีเด้
ได้หน่อไม้ได้ดอกกระเจียว
โหเราได้หน่อไม้เด้อป้อทิพย์
โอเค
ไปเมืองเราไปเอาหน่อไม้อยู่ไสนี่
แล้วเป็นหลักอนามัยก่อนได้เอ้ย
จักไหน
พาไปหาให้มันพ่อแกงเลยเด้อ กินน่ะสำหานะ
สุดห่วยนี่มาไล่แกงมึง ย่านแต่มึงเมื่อยบ่อยากแกงไม่
มาเด้อมากินข้าวด้วยกันนะคะ เหมาะกับตุ่มหมูกินเหรอ ตุ่มหมูก็ไม่ต้องล้าง กินใส่แกงหน่อไม้หน่อไม้สงสัยหน่อไม้ปิเมื่อวานนี้
โคกนี่ยามใดชิมแต่มีดหอย
ที่นี่ล่ะ
มันเหี่ย มันอยู่ในกระตายมันยาว
โต๊ะซักไว้หันเดี๋ยวเอาแล้ว
หมูมาหมูมา
ของเขา
หานายเอาเถอะ
นี่
เอาแล้ว
มีไอ
ใช้มีดมาเลยเธอ
ผักนางอ่างหญ้าก็บ่มีเนาะ
อันเด
ผักอะไรหนอ
ผักยังก็กินโลด
บ่ให้ถามแม่นบ่
บ่ถาม
โอเคค่ะ
มันมึงดีกาเยอะคนใดก็สิลงเลขนี่
เสร็จแล้วเด้อ
อันนี้ยืน
นี่อยู่ไส ทิ่มหั่นนะเสียบใส่หั่นนะ
ตัวเราชื่อฮะ
มีผักเยอะแยะเลย
จ้า
มีแหนมทำเองบ่ยาย
ทำเอง
จ้ะ
ทำเองนะคะ
แหนมทำเองจ้าแกะด้วยมือ
แกะด้วยมือ
โอ้เจล
อยู่ไหนจะสุขใจเท่าบ้านเราเนาะ เบิ่งค่ะ เมนูแต่ละอย่าง โอ้โห
แกงหน่อไม้
ข้นๆ แกงหน่อไม้สงสัยหน่อไม้ปิเมื่อวานนี้
สดๆหักเมื่อกี้นี่แกงแล้วบ่หักเมื่อกี้นี่แกง
น้ำ
ใส่เจ
ฮะ
เลย
ลเฮาเนี่ย
น้ำไม่ให้ยายวินวาง
อะไรเมไปแกงนี่แม่นบ่
แกงยายวินนี่ แกงใส่หนวดปลาหมึกนี่
ข้นๆแกงคุณแม่เพิ่นเอามาให้แต่เช้ากับข้าวข่อยก็มาหมดติบเลยจ้ะ
คือใส่ห้องมาจังบ่เฮียเจลนี่ฮะ
กิน มาเด้อมากินข้าวนำกัน
มาเด้อพี่น้อง
จังได้มาได้บัดนี้ได้
บ่มานกับม้าแหละ
เจ็ด
หายมันมานรถไฟก็ได้
ถ้าจะบ่มาเด้จะก็เป็นหมา
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
กินก่อน
บ่มานกับม้าแหละ บ่เมื่อเลย
กระเจียว
อีหยังนะอาหารก่อนงานดอง
ซักมดลูกอย่างนี้นะ คือมันมดลูกก็ซัก
กระสับบ่ได้เฮ็ดเวียกกับปานนั่นแหละเป๊ะ
ซับไปใช้เนาะ
เออจากปานนี่ก็เจอตันเจอกับบ่จัก
กระซับไปกระซับมาแล้วเหี่ยวบอก กระซับแห้งละ
ตับจนหูตัน
เออ
ตายโลดเนาะ
อย่างดีเนาะ
ของเขาดีจริง
ก็ไปครัวมันมีงานนั่งมา
ฟิตโพด
โหดนี่ปะ
ผัวบ่อยู่นำฟิตโพด กินดอกกระเจียวให้ดูหน่อยยาย แต่ก่อนก็บ่กินดิบเนาะเดี๋ยวนี้ก็คือพอกินดิบแล้วบ่กินสุกเลยติดใจ
หวาน
จ้ะแซ่บ
อืม
เรียบร้อย แซ่บเลยค่ะ อร่อยมาก
ใส่แจ่วเนาะเออ
แซ่บแซ่บกระดอกกระเดี่ยว
อาหาร
ลูกโคกเอาซ่อนมานะ
เออเอา
เอาใบตองให้แม่เนาะ
สดเอาเนาะ
อยู่บ้านนอกแล้วจ้ะ
เออ <laughs> บรรยากาศได้มากนะคะ
เอาไม่ใช่ในบรรยากาศ
ปีนี้เฮ็ดนาซ่าค่ะนี่ฮะแม่นอยู่บ่ฝนมาซ่าเนาะ
แปดสองหน
แปดสองหัวนะปีนี้ฮะ เพื่อสิได้เฮ็ดนากับผู้ฟาดมาเดือนเกือบ กลางเดือน
จริงมันก็ปกติของมันอยู่แล้ว
แม่นแหละ
แล้วก็ซับบนรูปด้วยเนาะ
เอออยากกระซับหมดลูก สงสัยจะหูตัน
เฮ้ย
เอากินให้เราเบิ้ง
เจ้าอยากกระซับหรือเจ้าอยากขยาย
อยากกระซับเลย
โอ
ครอบครัวฉันนี่
กินดุดุ
้เอาเจียว
ผัวน้อยประจำวะ
กินดุดุ
ต้องกินมันกระซับเนาะ
กินดุดุ
บ่ได้โทษว่าเจ้าของหลวม บ่เลย
กินดุดุให้มันตันโลดกระซับจะตันเลย
ปานแง่หูมันน้อยหลาย
มักม่วง
เจล
ปานแง่โกน
หมูเราตำเจียวมาผลึกพล่ำเลยได้มันนี่ได้กับผักนะคะมีแต่เมนูสุขภาพ แกงหน่อไม้แซ่บอยู่บ่ยายซิมแล้วหัน
ทำไมบอก
รสชาติเป็นจังไดมันหวานบ่
เจียวเนี่ย
อืม
แซ่บเลย
สุกกะอีกรสชาติหนึ่งมันบ่ แต่อันนี้มันสิกรอบค่ะวะ
ไม่ค่อยมากินดิบ
เนาะ
อันนี้ก็กินให้เบิ่งเนี่ยนะไอ้หยังเนี่ย
อืม
หวานตูบหมู
ตอบมอบ
ฮะ มัน
กินแล้ว
กรอบ
กินแล้วมาตูบหมู
โอ้
แซ่บหวาน
มัน
แปลวจะกินกับอันนี้ตู่หมูหัน กินกับหน่อไม้จังเข้ากันเนาะ พวกซุปกับแกง
ซุปหน่อไม้
มีแต่คนงามๆเด้อขนาดมาย่างโคกได้นี่ได้ ผ้าก็ใส่สีเขียวมาหมดเลย
อ่ะมอก
นัดกันบอก
ฉันไม่ได้นัดไผ ฉันเห็นอยู่ไม่แขนฉันก็ดึงเอา อะไรนะฉันปีนถือทาง มือก็บ่ได้ล้างฟ้าวแห้ง
เป็นหยัง หิวข้าว
จ้า แต่อันที่จริงก็ยามันดอกปากใครปากมัน
บ่เคยล้างบ่เคยล้างปกติก็บ่เคยล้างแต่ว่ามันดูดีก้อน
อันที่จริงค่ะบ่เคยล้างดอกแต่นี่ออกโทรทัศน์ก็เลยเว้าให้มันดูดีในจังน้อย
เลยทำตาตามหา ตามหาน้ำล้าง
ที่ไหนได้บ่เคย
บ่เคย
หน้าก็บ่ค่อยช่วย
เททั้งห้าเจียวเจียวแซ่บนะ
เดี๋ยวเราไป
ย่านมีผู้มาคอมเมนต์ก่อนก็เลยออกโตซะก่อน
ออกโตไว้ ว่าบ่ล้างที่ไหนได้ก็บ่เคยล้าง
ปลาทูจะเฮ็ดเอาบ่ใจ
ปลาทูซื้อเลย
แกะจากมือ
แกะจากมือบ่
แกะจากมือ
กินดูตูหมูมายาย
ไปกองเหรอ ไปกองเหรอ
ผักป่า
อืมแซ่บ
อะไร
อืมแซ่บ อ่ะ อืมหากระเจียวเลย
เออกรอบเนาะ
อืมอืมอืม
หาเมื่อกี้นี่ก็กินเลย
ขอโทษเนี่ยมันก็แปลก
มันก็ค่อยว่า ฝนตกทำมัน
ยำเจียวนี่
ก็บอกให้เททั้งนั้น
ไปทางห้าม
เทใส่ถุงก็ได้
เทใส่ถุงนะมาแล้วก็ใส่ถุงเมื่อก็เสียเมื่อแก้ว
เอามือให้หยัง
โอ้ไว้กินนะ
การตำ
บ่เคยกินบ่แจ่ว
การตำ
เพื่อสิตำเจียวซ้ำนี้ได้บักเพชร5 บาทพูนมานั่งกัน
10 บาท
อีหลีนะเนาะ
ว่ากลัว เรื่องใดกูสิซื้อ เพชรขนาด
เออปิเจ้าระวังมันตันเด้เจ้าก็จะกินหลายแล้วนะ
ฟองอย่าง
อืม บ่ต้องมีอาหารก็ได้
ที่จริงพักนี่ก็
ตามเจียว
นั่งนี่แขวอยู่ได้ลวกยังเปื่อยกระดอกกระเดีย ลืมข้าว
แก้วยังดีอยู่บ่
จ้า
แอลเด
เอวก็ดีอยู่แล้ว
แอลก็ดีกว่าแคล
กินอีก มันก็ซับ
เว้ยเนี่ย ดอกบะเบิง มีแต่ขี้เหงื่อ
มัน ก็ทราบจะได้เบิ่งแต่ดอกผัดบานเนี้ยอยู่
เห็นว่าสันเท่ากับนุ่มๆมันสันกินนะเถอะ
หวานเลย กินเบิ้งบ่เสือข่อย
นี่แหละว่าเอาซ้ำสันนี่
พามาฮะ กินพามาฮะ
ก็จะพากันกินดิบแล้ว
เห็น ว่าสันเท่าสันก็จะกินนุ่มได้
หมูเคยกินดิบแหละ บ่เคยอะหมูนี่
กินเบิ้ง
ติดใจเด้อ
ว่านซักมดลูก ยันแต่มันซักขึ้นหน้าผาก
ยันแต่มันปีนเนาะ
มันฟิตหลายบ่ ตรงปากไข่จักจั่นยังบ่ฮอดฮะ
ยัง
อ่าเนี่ย
เด้
อืมอืม
จังไง
อืมอืม
วิทย์ โคก
จังน้อยก็สิฮอดป่าจักจั่นแต่บ่รู้ว่าสิมีหรือบ่เนาะปีนี้เนาะยังบ่ได้มาหาเลยว่าเจ้าก็ได้
ยัง
เมื่อวานนี้หนึ่งมันเตือนความจำกู
อะไรนะ
เห็ดออก
บ่ไข่จักจั่นของเขาเก็บปีกายนะปีกายนะ
ฮะ ตรงวัดหั่นเหรอวะ
ของฮัน
อ๋อ
เก็บรอบสองได้รอบแรกก็จะติดเก็บก่อนแล้วมาหาเห็ด
อืม
รอบสอง
ที่มาไก่แพ้วหั่นเหรอวะเนาะ
ที่ได้เห็ดอัน
ได้หลายได้จักสี่หาหน่วย
เห็ดดินแดง
ไปคนไข่บ้ายเขา
จำจนลึกเนาะแจวค่ะ เจือเพชร
บ่ให้เว้า กระดอกกระเตี้ยจะแม่นหั่งบักเพชร
เผ็ดอยู่บ่
ธรรมดาเลยเฮ้ย
เจตำเนาะ
หมูเพชรซื้อมาไว้สิตำมะหุงปิดร้านแล้วตำเจียวมาเบิด
มีคนเมาแล้วบอกขนมจีนเจ้าหัน
ตากแห้งไว้อยู่มื้ออื่นลวกไหม
นั่นแหละ
วางไว้หันเลยเนาะ
บ่เอามาโเขาจะบ่มักเนาะลูกค้า มันแพงเนาะ
ไม่หยัง
กระปุ่นเขาหน่อย มันบ่ตำบ่ได้มันแพง
แพงเนาะ
มีแต่ขี้ดิน
อือฮึ ที่ดิน
เฮ็ดดุเดือดหมูเอ้ย
มันไม่ได้
ไอ้เจ้าของจะ
อารมณ์เนาะ
กินใส่ข้าวก็เด้อมะม่วงมันเนี่ยเออมะม่วงไข่
กินก่อนกินก่อน
พี่กายอยู่เมืองนี้ได้เห็ดเผาะเนาะ
มันยังบ่ออกเหรอมันนอนเขาบ่เห็นมัน
มันฮอดแต่ฝนฮอดแต่ฮอดหลายเพชร
อืม
โอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตไปกินข้าวก่อนนะคะขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจหลายๆเด้อจ้ะเด้อขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ